ตรงนี้เป็นบริเวณที่ติ่งเนื้อชัดเจน แล้วออกง่ายมาก ถ้าไม่ออกคือจะเสียใจเลยนะ เพราะว่ามันมันยิงครั้งเดียวอ่ะ ด้วยเครื่อง Ultra Soft ซี โอ ทู ของเราอะแล้วมันเรียบเลยนะ เรียบแบบหยิบออกอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่ะ มันจะมีขั้ว เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะต้องใช้เทคนิคการยิงก็คือยิงขั้วให้หลุด พอหลุดปุ๊บคือสวยจบเลยนะ หนึ่งสอง อืมเราจะเด็ดขั้วค่ะ เราจะเด็ดขั้ว
ใหญ่มาก
อ้าวหลุดแล้วค่ะ น้องหลุดแล้วท่านผู้ชมอ่ะมาดูแผ่ลค่ะ
เฮ้ย ใช
มาดูแผล กริบไหมคะ กริบไหมคะ
กริบมากค่ะ
แผลอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ
หายไปเลย
หลุดเลยเห็นไหม เคลียร์ไหมคือแบบใครไม่ออกคือเสียใจอ่ะ
หายไปเลย
คือเสียใจเพราะมันออกง่ายมากแต่วันนี้ใช้เทคนิคเด็ดขั้วเลยนะ แต่ถ้ายิงไม่ดีเนี่ย มันจะเป็นรู เดี๋ยวมันพลังงานมากไปน้อยไปไม่ได้นะ เพราะมันจะเป็นรู เข้าใจเนาะ ตอนนี้กระเนื้อติ่งเนื้อตรงนี้คือแบบเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าพันธุกรรมนะ คุณตั๊กน่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย
อืม ใช
คือ่ยีนเราไม่ดีมันก็เลยเป็นกระเนื้อติ่งเนื้อเยอะ แต่ว่าเราอ่ะมีผิวที่ดีได้
ใช่
โอเคไหม
อืมโอเค
ถึงยีนเราไม่ดีผิวดีสร้างได้จำไว้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะค่ะ
ยิงยิงคือหลุดหมดเลย แล้วเดี๋ยวหมอแนทจะเด็ดขั้วเด็ดขั้วออกให้หมดเลย แล้วคือตรงนี้มันจะเรียบไปเลยนะ
อืม